สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการประชาสัมพันธ์โครงการสัมฤทธิบัตรค่ะ อยู่กับดิฉันนางสาวภัทรวดีพลบุญค่ะ หรือน้องหมิวนะคะ วันนี้ค่ะก็รับหน้าที่เป็นพิธีกรดำเนินรายการกับผู้เรียนโครงการสัมฤทธิบัตรนะคะ คือน้องเจลลี่นะคะ ก็คือผู้เรียนโครงการสัมฤทธิบัตรมสธ.ของเราค่ะ แล้วก็ทางคุณพ่อนะคะ วันนี้ก็จะมาร่วมแชร์เทคนิค และก็ประสบการณ์ในการเรียนโครงการสัมฤทธิบัตรอย่างไรให้ประสบความสำเร็จค่ะ ขอต้อนรับทั้งสองท่านค่ะ แล้วก็ขออนุญาตให้ทั้งสองท่านแนะนำตัวกันสักนิดค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูเด็กหญิงเจนสุดาชูมงคลเจลลี่ค่ะ ตอนนี้อายุ 14 ปี กำลังศึกษาอยู่ที่โรงเรียนธัญบุรีค่ะ
ค่ะ และคุณพ่อล่ะคะ
ครับผมเจนจันทร์ชูมงคลนะครับเป็นคุณพ่อน้องเจนสุดานะครับผมก็เป็นอดีตนักศึกษามสธอีกหนึ่งท่านนะครับ
ค่ะ เรียกได้ว่าวันนี้นะคะ เรามีผู้เรียนโครงการสัมฤทธิบัตรที่อายุน้อยนะคะ อายุเพียง 14 ปีเท่านั้น และก็ยังมีศิษย์เก่านะคะ ของมหาวิทยาลัยของเราด้วยนะคะ ที่จะมาร่วมพูดคุยแล้วก็แชร์ประสบการณ์และก็เทคนิคในการเรียนนะคะ เริ่มคำถามแรกเลยค่ะว่าแรงจูงใจล่ะคะ น้องเจนนี่ที่ในการเรียนโครงการสัมฤทธิบัตรมสธ.
จริงๆก็แรงจูงใจคือเห็นคุณพ่อเป็นไอดอลค่ะ อยากเดินตามรอยพ่อ แล้วก็อยากประสบความสำเร็จจากการศึกษาเหมือนพ่อค่ะ แล้วก็หนูมองว่ามันสามารถต่อยอดกับอาชีพที่หนูอยากทำในอนาคตได้ค่ะ
ค่ะ แอบสอบถามนิดนึงว่าอาชีพที่อยากทำหรือคณะที่อยากเรียนในอนาคตนี่คืออะไรคะ
คณะที่อยากเรียนเป็นคณะรัฐศาสตร์ค่ะ แล้วก็หนูอยากเป็นนักการทูตค่ะ
ค่ะ ก็คือเรามีความฝันอยากเป็นนักการทูต แสดงว่าเราเรียนภาษาอังกฤษได้ดีมากเลย
ใช่ค่ะ
เพราะว่าการทูตนะคะ แน่นอนว่าต้องใช้ภาษาอังกฤษนะคะ
ใช่
รวมถึงต้องมีความรู้ทางด้านกฎหมายด้วยใช่ไหมคะ
ใช่
ค่ะ แล้วอย่างนี้คุณพ่อมีวิธีการแนะนำอย่างไรบ้างคะตอนนั้น
ก็จริงๆเราต้องบอกว่าเราเป็นเรื่องของการเรียนเราให้ความสำคัญแล้วก็
ค่ะ
เราให้น้องปลูกฝังเรื่องภาษาอังกฤษตั้งแต่ต้นโดยให้เรียน English Program ตั้งแต่ป.1
ค่ะ
ยันปัจจุบันยันขึ้นม.2 ครับก็เรียนภาษาอังกฤษมาต่อเนื่องนะครับแล้วก็ผลที่เขาเรียนก็ถือว่าเขาเป็นเด็กที่ตั้งใจเรียน
อืม ค่ะ
เราดูจากผลที่ O-NET ตอนที่สอบตอนม.6 เขาได้100เต็มแล้วเราก็เห็นว่าเฮ้ยไปต่อยอดในสาย EP ก็เป็นประโยชน์แล้วเราก็เสริมในเรื่องของตัววิชาที่เกี่ยวข้องอย่างเช่นที่ให้น้องลงก็คือสัมฤทธิบัตรตรงชุดนี้ครับ
ค่ะ ก็คือนอกจากเราอยากจะเรียนในเรื่องเกี่ยวกับสาขาที่เป็นรัฐศาสตร์เป็นนักการทูตแล้ว เราก็คือมาเรียนโครงการสัมฤทธิบัตรช่วยเสริมในส่วนตรงนี้ไปด้วยถูกต้องนะคะ
ค่ะ
ค่ะ แล้วอย่างนี้แอบสอบถามนิดนึงว่ามีชุดวิชาไหนบ้างที่เราชื่นชอบแล้วเรียนได้ดีมากเลยอะคะ
ก็ต้องเป็นภาษาอังกฤษค่ะ
มีบางครั้งท้อแท้ไหมคะแบบอุ๊ยหนังสือเยอะจังเลยเล่มใหญ่จังเลยเล่มหนาจังเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะเรามีวิธีจัดการความท้อแท้อย่างงี้อย่างไรบ้างคะ
ก็หนูท้อแท้แบบค่อนข้างบ่อยเลยค่ะเพราะว่ามันก็ยากแล้วก็เหนื่อย
ค่ะ
แต่หนูจะพยายามจัดการโดยการ เอาปัญหาไปพูดคุยกับพ่อคุณพ่อคุณแม่ค่ะแล้วก็
อืม
หนูจะถ้าเกิดเหนื่อยหรือท้อแท้จริงๆหนูจะเอาตัวเองออกมาจากจุดนั้นก่อนเพื่อมาพักสักวันหนึ่งเคลียร์งานของโรงเรียนให้เสร็จแล้วก็ค่อยกลับมาลุยต่อค่ะ
อืม ค่ะ ค่ะ กำลังใจสำคัญของเราเลยในการเรียนโครงการสัมฤทธิบัตร
ก็ต้องเป็นคุณพ่อกับคุณแม่ค่ะก็เพราะว่าเห็นเป็นแรงบันดาลใจด้วยแล้วก็เราอยากทำให้ประสบความสำเร็จเขาจะได้ภูมิใจแล้วก็ชื่นใจค่ะ
ค่ะแล้วเราคิดว่าเราจะนำสิ่งที่เราเรียนในโครงการสัมฤทธิบัตรไปต่อยอดนอกจากการประกอบอาชีพแล้วเราอยากจะเอาไปทำอะไรอีกเพิ่มเติมไหมคะ
หนูอาจจะเอาไปช่วยเหลือคนอื่นได้ทั้งความรู้ด้านกฎหมายแล้วก็ สามารถถ้าจริงๆหนูอยากเน้นในด้านต่อยอดอาชีพเป็นหลักหนูสามารถเอามาใช้ควบคู่กับการเรียนได้ด้วยค่ะในปัจจุบัน
ค่ะ ให้น้องเจลลี่นะคะแนะนำหรือว่าเชิญชวนเพื่อนๆนะคะที่สนใจอยากจะเรียนโครงการสัมฤทธิบัตรกับมสธสักนิดหนึ่งค่ะ
ก็อยากแนะนำแล้วก็เชิญชวนให้มาเรียนนะคะเพราะว่า โครงการนี้เป็นโครงการที่หนูมองว่ามีประโยชน์มากๆเลยค่ะเพราะว่าช่วยทั้งในด้านการเรียนต่อยอดในอนาคตทำให้จบปริญญาตรีอาจจะได้ไวขึ้นได้หลายใบเพิ่มขึ้น แล้วก็หนูมองว่ามันสามารถมา
ค่ะ
ช่วยกับความรู้ในห้องเรียนหรือว่าความรู้รอบตัวได้ด้วยค่ะ
ค่ะ ค่ะเรียกได้ว่าโครงการสัมฤทธิบัตรนะคะถือว่าเป็นโครงการที่ดีมากๆเลยนะคะที่เป็นการวางแผนนะคะทั้งอนาคตนะคะให้กับลูกสาวนะคะรวมถึงเป็นการช่วยเหลือนะคะสำหรับผู้ที่เรียนในระดับปริญญาตรีนะคะของมหาวิทยาลัยเพราะว่าเป็นอีกช่องทางหนึ่งเหมือนกันนะคะที่จะทำให้เรานะคะสำเร็จการศึกษาได้ไวยิ่งขึ้นค่ะวันนี้นะคะต้องขอขอบคุณทั้งคุณน้องนะคะแล้วก็คุณพ่อนะคะที่มาร่วมรายการกับเราในวันนี้ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ